สวัสดีครับทุกคนนะครับอยู่กับผมทีนะครับ เพลงแก้กันที่ผม cover ไว้ประมาณ หก เดือนก่อน หนึ่งล้านวิวแล้วครับ ขอบคุณครับ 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 และหลังจากที่ผมปล่อยเพลงนี้ไปผมก็ทำอีกประมาณ ห้า เพลงเลยนะครับ เผื่อใครไม่รู้นะครับ ไม่เคยฟังมาก่อนก็สามารถกดที่ playlist ที่มันเด้งขึ้นมาได้เลยนะครับ มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือผมทะเลาะกับ liz เว้ย แล้วสำหรับใครที่ไม่รู้จัก liz นะครับ คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ ผมได้ไปรู้จักเพลงเพลงหนึ่งนะครับที่เป็น cover ภาษาไทย มันเป็นเพลงเกี่ยวกับไอดอลนะครับ ชื่อว่าแฟนซา
ファンサ。
แล้วรู้สึกว่าเขาไม่ได้เป็นคนที่ชอบอะไรโรแมนติกด้วยเกลียดเลยแหละ เพราะงั้นพี่ทำอะไรไม่ได้เลยเว้ยพี่แบบชีวิตในช่วงนี้มันจีบคนยังไงคือแบบไม่เข้าใจ <laughs> มันต้องเป็นอย่างนี้แหละมันต้องแบบใช้ชีวิตตามปกติของนายอะเราก็อยู่ด้วยกันได้ก็ใช้ชีวิตอย่างนี้ไปเรื่อยๆแค่นั้นก็พอพี่ก็ได้แค่ทำผลงานอะคือพี่ยังคลั่งรักนะพี่ยังคลั่งรักเหมือนเดิมนะแต่พี่ไม่ได้คลั่งรักจนไม่เอาการเอางานแบบเมื่อก่อนแล้วอะดังนั้นพี่เลยทำได้แค่ปล่อยผลงานตัวเนี้ยออกมาเพื่อบอกเขาอ้อมๆเว้ยเพราะเหมือนเคยถามเขาว่าปกติอะดูช่องพี่ไหมเขาก็บอกว่าไม่ เพราะงั้นเพลงน่าจะดีที่สุดเพลงที่ดีอ่ะมันจะเข้าถึงใจผู้คนและทำให้เขาแสดงความรู้สึกออกมาเว้ยไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกเศร้าความรู้สึกยินดีความรู้สึกเสียใจความรู้สึกทุกอย่างที่เรารู้สึกกันอ่ะถ้าเพลงที่ดีมันจะทำให้สื่อตรงนั้นออกมาได้เพลงใกล้กันอ่ะเป็นเพลง cover ที่พี่ภูมิใจมากๆที่ผมภูมิใจมากๆถ้า YouTube มันเลื่อนมาจะเปิดฟังตลอดเลย เพราะมันเพราะนะด้วยเนื้อด้วยนักร้องคน mix ฟอนต์ภาพทุกอย่างมันลงตัวไปหมดเพื่อนๆพี่หลายๆคนก็บอกว่าปกติไม่ฟัง cover นะแต่เพลงใกล้กันทำให้เขาเปิดใจฟัง cover ไทยได้เพราะมันเพราะจริงอ่ะนั่นทำให้พี่แบบโหปกติเราฟังเองก็รู้สึกเพราะแล้วแต่พอมีคนพูดว่าเพราะแม่งเพราะกว่าเดิมแม่งเพราะมากๆแต่งานอ่ะมันไม่ได้ perfect เลยนะมืออาชีพที่เขาไม่อินแล้วเขามาดูเขาจะแบบ วาดก็วาดไม่ได้สวยเนี่ยถามเขามาด้วยซ้ำ mix ก็ mix แบบกลางๆเสียงไม่ได้ดีขนาดนั้นไมค์ก็ไม่ได้ดีคนร้องยังร้องผิดเนื้อเลย แต่เพลงเนี้ยพอพี่ฟังอ่ะพี่โคตรชอบมันอ่ะ ไม่ดียังไงไม่ perfect อะไรยังไงแต่สำหรับพี่แม่งโคตร perfect เลยเว้ยพี่โคตรชอบมันอ่ะแล้วพี่ดีใจกว่าเดิมอีกถ้าเกิดมีคนชอบมันด้วยมันก็ไม่แปลกหรอกที่น้องๆจะจิ้นกันนะครับหลายๆคนอ่ะอาจจะรู้อยู่แล้วว่าผมกับลิสทำเพื่อคอนเทนต์เฉยๆอะไรประมาณนั้นนะครับปล่อยเพลงมาเพื่อคอนเทนต์แหละไม่ได้อะไรอย่างนั้นแต่ก็ยังมีน้องๆบางส่วนที่เข้าใจอย่างนั้นว่าผมกับลิสอ่ะเป็นแฟนกันนะถึงร้องเพลงใกล้กันได้แบบน่ารักถึงร้องเพลงดูโอออกมาได้หวานขนาดนี้ต้องเป็นแฟนกันแน่ๆเลย <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับ แล้วด้วยที่ว่ามาเนี่ย มันก็เป็นเหตุผลที่อยากทำ cover ออกมาบ่อยๆ ถึงแม้ cover เพลงพวกนี้ไม่ได้เงินเลย ใช่ครับ cover เพลงพวกนี้ไม่ได้เงินอะไรเลยนะเว้นแต่คนเขามาชอบแล้วเขา donate ให้เราอะคือปกติ YouTube เขาจะให้เงินผ่านโฆษณาใช่ไหมครับหลายๆคนก็น่าจะรู้กันอยู่แต่ถ้าเกิดเป็น cover เพลงเนี่ยเงินทั้งหมดที่มันโฆษณาขึ้นมาเนี่ยเจ้าของเพลงจะได้เงินตัวนั้นไปนะครับดังนั้นที่ทำทำ cover เพลงอยู่เนี่ยคือไม่ได้เงินเลยนะครับทำเพราะชอบล้วนๆครับ ถึงทำออกมาก็ไม่ได้เปิดหารายได้นะครับเพราะมันเป็นเพลงที่ไม่ใช่ของเราอะ แล้วค่าใช้จ่ายแต่ละครั้งมันสูงครับสำหรับผมนะค่าเพลงคนร้องค่า mix มีค่าใช้จ่ายหมดนะครับเพลงหนึ่งผมจ่ายไปประมาณ ห้าพัน บาทครับ ห้าพัน บาทสำหรับเด็กนักศึกษามันแพงเลยเว้ย บางเพลงเกินด้วยนะเพราะทำดนตรีใหม่แล้วถามว่าทำไปทำไมวะเนี่ยเงินก็ไม่ได้เสียเวลาวะเนี่ยแต่บางทีอ่ะ ทำก็ไม่ได้อยากได้เงินปะวะโอเคเว้ยคือมันได้ผลงานแต่ที่สำคัญกว่าไอ้ได้ผลงานอะ มันคือได้ความสุขหลังจากนั้นเว้ยผมว่ามันโคตรคุ้มเลยนะ เพราะผมได้ฟังเพลงตัวเองวนหลายรอบมากผมดีใจมากผมภูมิใจมากๆผมรู้สึกดีมากๆตอนที่ผมร้อง high note ได้คือผมร้องไม่ได้หรอกแต่ว่าไอ้โพอ่ะมันดันเสียงผมขึ้นไปจนผมเป็น high note ได้มันใช้โปรแกรมช่วยเว้ยปกติเสียงผมต่ำมากต่ำจนร้อง high note ไม่ไหวนะเป็นคนเสียงต่ำคือเสียงพูดมันดูเหมือนเป็นคนที่เสียงสูงนะครับแต่จริงๆผมเป็นคนเสียงต่ำนะครับพูดปกติผมต่ำมากแต่เพราะได้มาทำ cover เพลงญี่ปุ่นเนี่ยแหละมันทำให้จำเป็นต้องไหวเว้ยเพราะแต่ละเพลงก็สูงๆเท่านั้นก็ร้องคอแหกไปเลยครับ ที่สำคัญเลยก็คือได้เพื่อนไอ้มิตรภาพตัวเนี้ยมันเกิดจากการที่เราได้ทำงานร่วมกันเว้ยผมชอบตั้งแต่สมัยที่ผมทำคอรัสอยู่แล้วนะครับการที่เราได้ทำงานหามรุ่งหามค่ำเพื่อปล่อยงานออกไปอ่ะแล้วในวันที่มันมีคนชอบอ่ะในวันที่มันถูกแชร์ออกไปเยอะๆในวันที่ผลตอบรับมันออกมาดีอ่ะหรือแบบอาจจะไม่ดีก็ได้แต่พอเราฟังแล้วเรารู้สึกชอบมันอ่ะ มันโคตรโคตรรู้สึกดีโคตรรู้สึกมีความสุขเลยอ่ะเพราะงั้นตอนที่จ่ายเงินให้เพื่อนๆที่มาร่วมงานด้วยกันอ่ะโพที่มา mix เต้ที่มาช่วยวาดแล้วก็ลิส จริงๆลิสเขาไม่เก็บเงินผมเลยสักบาทนะครับเขาอยากร้องให้ผมฟรีๆไปเลยร้องให้เลยคุณทีนเราชอบแต่ผมให้เพราะผมอยากให้เว้ยแล้วเขาเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้งานนี้มันออกมาด้วยนะครับถ้าไม่ให้น่าเกลียดมากนะแล้วก็ที่พูดมาไม่ได้รวยนะครับทำเงินช่องก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ เอิ่มก็เยอะแหละแต่มันไม่ได้พอขนาดนั้นนะ อย่างเดือนที่แล้วนะครับผมได้มาแสนหนึ่งก็เยอะนะพูดเหมือนเยอะนะ ทั้งสปอนทั้ง donate ทั้งเงิน YouTube นะครับ แต่ผมจ่ายค่าจ้างไป แปดหมื่น อะเหลือให้ตัวเอง สองหมื่น เอาไปจ่ายค่ารถค่าบ้านเหลือกินอยู่ ห้าพัน ทุกคนว่าไงวะยังไม่จ่ายค่าเทอมเลยนะเนี่ยที่พูดขึ้นมาไม่ได้จะอวดว่าชอบทำบุญใจป๋าหรือให้ตัวเองดูดีนะครับแต่จะสื่อว่าการให้มันมีความสุขเว้ยดีกว่าตอนที่ตัวเองได้เยอะๆแล้วเอาไปซื้อนู่นซื้อนี่ให้ตัวเองอีกผม ยิ้มแป้นคือแค่วันเดียวอะเงินหายไป แปดหมื่น แต่ผมโคตรยิ้มยิ้มแป้นเลยอะแล้วเงินนี้มันก็ไม่ใช่เงินผมอยู่แล้วมันเป็นเงินค่าจ้างอยู่แล้วด้วยแถมเราได้ประโยชน์อยู่แล้วเราได้ผลงานน่ะเราได้งานดังนั้นคือไม่เสียดายเลยเว้ยสองปีที่แล้วคิดไม่ได้แบบนี้นะครับแต่ตอนนี้คิดได้แล้วครับแต่การที่จะให้ก็คือต้องมีก่อนนะเหลืออีกอย่างหน้าที่สำคัญของเพลงพวกนี้ที่มันทำได้ก็คือ การบอกความรู้สึก การได้ปลดปล่อย การได้บอกไปอ่ะมันเป็นเรื่องสำคัญมากนะเพลงบางเพลงที่มันโคตรเศร้าอ่ะบางทีมันเกิดจากความรู้สึกของเจ้าของเพลงจริงๆนะเพลงส่วนใหญ่อ่ะเราจะมีเขาอยู่ในนั้นทั้งคนที่แบบอยู่ด้วยกับเราตอนนี้แล้วก็คนที่อยู่ในอดีตเพลง Liz ที่ให้กำลังใจผมแล้วมันก็นำไปสู่หลายๆเพลงที่ให้กำลังใจคนอื่นด้วยเพลง Baby I Love You ที่อยากบอกรักให้ชัดๆแต่ก็บอกไม่ได้สักที แต่จากเนี้ยอยากบอกออกไปอยากบอกผ่านเพลงนี่แหละนึกถึงภาพวันที่ไปทะเลกับเขารู้ว่าเขากังวลมากรู้ว่าเขาอยากบอกออกไปเหมือนกันรู้ว่าเราก็กังวลมากๆจะบอกออกไปดีไหม แต่ถ้าเกิดเพลงนี้มันดังอ่ะดังจนเขาได้ฟังอ่ะแค่นั้นผมว่าเขาน่าจะรับรู้แล้วแหละบอกไปแบบนี้ก็ได้เว้ยช่วงนี้เป็นช่วงที่ผมหาอนาคตเป็นช่วงที่อยากพร้อมก่อนที่จะมีใครนะครับไม่ใช่บ้าๆบอๆไปรักแบบเมื่อก่อนนะครับจีบสาวจนไม่รู้จักรักตัวเองอ่ะดังนั้นสิ่งที่ทำได้ตอนนี้ก็คือส่งเพลงนี่แหละส่งเพลงอ้อมๆไปให้เพื่อบอกไปว่าเออเราชอบเธอนะหลายๆเพลงที่ทำมันก็มีความหมายของมันอย่างนั้นเว้ยช่วงคลั่งรักมากๆก็ใกล้กัน
ขอได้ไหมแค่
ขอให้เธอนั้นช่วยมายืนอยู่ตรงหน้าฉันแล้วช่วยกอด
ช่วงคิดถึงก็อยากไปหา
อยากไปหาเพราะคิดถึงมันทนแทบไม่ไหวเพราะฉันไม่ได้เก่งอย่างใครแค่อยากออกไปได้พบเธอ
คือคิดถึงอยากคุยอยากไปหาช่วงไม่รู้จะบอกชอบเขายังไงแต่โคตรชอบเขาเลยอ่ะก็เพราะชอบเธอไง
หันกลับมาได้ไหมช่วยมองมาที่ตัวฉันคนนี้สักทีได้เปล่าช่วยอยู่ข้างฉันตลอดไปไม่มีทางปล่อยมือทิ้งเธอไป
ตอนซึมๆอยากจะเที่ยวก็อยากเมา
อยากเมาไปพร้อมๆเธอลวงเอาจูบแผ่วเบาจากเธอนั้นนะแค่อยากมีเพียงสองเราลำพังในห้องไม่ร้อนหรือเย็นเกินไป
ตอนที่รักสุดๆเลยอันนี้อยากทำของขวัญให้เพราะเขาสนับสนุนเราตลอดอยากบอกเขาออกไปว่าเธอคือของขวัญนะ
การที่มีเธออยู่ใกล้กัน
การที่ได้เจอเธอนั้นนี่คงเป็นของขวัญของฉัน
ณตอนนี้คืออยากบอกรักอะวาเลนไทน์อยากบอกรักอะก็ Baby I love you
Oh I love you I love you I love you จากนี้มีแค่เธอ only one only one จะไม่เปลี่ยนแปลงไป I'm always by your side มีเธอแนบเคียงใจ มีเพียงเราอยู่ใต้ท้องฟ้านี้เรื่อยไปเรื่อยไป
มันก็แปลตรงตัวเลยที่รักฉันรักเธอนะรักมากเลยแหละผมกลับไปย้อนดูคลิปเก่าๆตอนนั้นเว้ยแล้วตอนนั้นอะตอนที่ฟังคลิปนั้นอะมันก็รู้สึกอย่างเงี้ยเพลง liz มันช่วยผมไว้จริงๆแล้วผมก็รู้สึกดีใจมากเวลามีคนมาบอกแบบนี้กับผมเหมือนกันว่าเพลงที่ผมร้องมันช่วยเขาไว้เหมือนกันมันทำให้เขานอนหลับมันทำให้เขาสดใสมันทำให้เขามีกำลังใจอะผมเลยอยากทำมันต่อตอนแรกมันคือการทำเพลง cover จากฝั่งญี่ปุ่นแล้วมาแปลเป็นไทยใช่ปะแล้วหลังจากเนี้ยหลังจากที่พวกเราปล่อยผลงานพวกนี้ออกมามันทำให้เราได้ฝึกมันทำให้พวกเราได้เรียนรู้แล้วถ้าเกิดเรามีเงินมากกว่านี้พวกเราจะทำเป็นเพลงของตัวเองตอนนี้เพลง Baby I Love You มันคือเพลงที่แทบจะทำทุกอย่างเลยเว้ยยกเว้นแต่งเองเท่านั้นอะพวกเราทำดนตรีใหม่นะครับทำเนื้อร้องใหม่นะครับตอนนี้เรียกได้ว่าแทบจะพร้อมทำเพลงใหม่เลยขาดคนแต่งเท่านั้นแหละ <laughs> แล้วถ้าเกิดวันหนึ่งวันนั้นมาถึงวันที่ผมได้ทำเพลงผมจริงๆนะครับผมจะเอามาเล่าว่ากว่าจะได้เพลงนึงอ่ะมันต้องใช้ขั้นตอนยังไงบ้างมันเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงถึงได้ทำเพลงนี้ออกมาแล้วเจอกันครับขอบคุณทุกคนที่มาแชร์ประสบการณ์ด้วยกันนะครับ อุ้ยอ่ะเออสวัสดีครับ สวัสดีช่วงท้ายคลิปนะครับ คือที่เปิดหัวไว้ว่าทะเลาะกับ liz คือทะเลาะจริงๆเว้ย แต่แบบงี่เง่าหน่อยๆนะครับ คือผมไม่อยากใช้เนื้อเพลงของคุณคู่ฟ้า ไม่ใช่เนื้อเขาไม่ดีนะครับ เขาแต่งให้ฟรีด้วย เขาคือเพลงของขวัญอ่ะเขาให้ของขวัญเราเลย คือคือแต่งให้ฟรีนะครับ แต่ผมก็เอาเนื้อของเขาอ่ะไปเกลาไปแต่งใหม่จนเขาโครงเดิมแทบไม่เหลือเลยนะครับ ก็เหลือแหละ แต่ท่อนเขามันหายไปเยอะเหมือนกันนะครับ เขาก็แบบโอเค มันเกลามา มันรู้สึกดีขึ้น ก็โอเค ปล่อยผ่านไปนะครับ แต่เพลง Baby I Love You อ่ะยิ่งกว่าเพลงของขวัญก็คือผมแต่งใหม่หมดเลย แล้วมันเขียนไม่สวยเท่าไหร่นะครับ เนื้อร้องไม่สัมผัสอะไรก็ไม่ดีนะครับ พอ liz ฟัง demo ดูก็บอกว่าเนื้อผมกาก เนื้อผมกากมากของเดิมดีอยู่แล้วจะไปยำใหม่ทำไมเนี่ย ไปทำขึ้นมาใหม่ทำไม แล้วผมอ่ะเป็นพวกที่แบบอีโก้มันสูงอ่ะ ผมไม่ชอบเวลามีใครด่าผมกากเว้ย โอเคมันกากอะด่าด่าเนื้อผมกากได้ผมจะทำใหม่อยู่ดีอ่ะ เพราะมันเหมือนผมทำไม่ได้ ซึ่งมันทำไม่ได้จริงๆ ผมยอมรับแล้วผมก็จะไปทำใหม่อยู่ดี แล้วผมก็จะทำให้ดูเลยว่าแบบเนี้ยผมทำได้ แล้วก็มีปากเสียงกันนิดหน่อยนะครับ สุดท้ายก็จบด้วยการที่ว่าน้องเข้ามาฟัง แล้วน้องก็บอกว่าชอบของคุณคู่ฟ้ามากกว่า แล้วโพมันก็อธิบายให้ผมเห็นภาพด้วยว่าเนื้อนั้นทะเลกันไหมก็มึนไหมมันเหมือนบ่นๆนะพี่พี่เอาประโยคมาใส่ทำนองเฉยมันไม่ได้ป่ะพี่ แต่ก็นั่นแหละครับทุกคนให้เหตุผลผมมา คิดว่าผมจะหยุดไหมครับ ไม่ ผมไปตามหาคนที่จะมาช่วยผมทำเนื้อใหม่เว้ยผมไม่ยอมอ่ะ คือผมไม่อยากกากอ่ะผมไม่อยากเก่งได้ไหมอ่ะ แต่พอลองกลับมาคิดแม่งนิสัยเด็กมากแม่งเหมือนเหมือนคนไม่โตเลย แล้วก็อีโก้สูงมากๆ ผมไม่ได้เก่งเรื่องนี้ ผมไม่ได้เก่งเรื่องทำเนื้อร้อง ถ้าอยากจะให้เก่งหน่อยก็ต้องไปเรียนมามีอาจารย์ ไม่ก็ต้องฝึกอย่างน้อย ยี่สิบ เพลง ทำเพลงจนคนติดหู เนื้อไม่เพี้ยน เข้าจังหวะให้ถูก ซึ่งของแบบนี้มันใช้เวลาครับ แล้วผมมีงานให้ทำเยอะ ผมจะมาเสียเวลาตรงนี้ไม่ได้ แถมลิสก็บอกว่าเขาอุตส่าห์มาช่วยเรา แต่เราดันปฏิเสธน้ำใจเขาทิ้งไปเฉยๆเลย ได้เหรอทีน ไม่ดีนะ แล้วลิสเขาก็ขอโทษผมนะครับ ขอโทษบ่อยมากเรื่องที่ว่า เออผมทำเนื้อกาก เขาก็บอกว่าไม่ได้ตั้งใจจะว่ากาก แต่เธอไม่ฟังเราเลย เราก็เลยต้องพูดอย่างนี้ ให้มันเออกระกระตุกจิตกระชากใจเธออะไรประมาณนั้นผมก็เลยยอมเปิดใจให้เนื้อคุณคู่ฟ้าเว้ย แล้วก็พบว่ามันก็ร้องสนุกดีนะ มันก็ฟังดูดีนะ แล้วพอร้องออกมาก็เปิดฟังทุกวันเลยนะ แถมเนี่ยไอเพลง Baby I Love You แล้วเลขวันปล่อยสวยนะครับ ปล่อยวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์เวลา สิบสี่จุดศูนย์สอง ก็คือ สิบสี่ เดือนสอง โคตรเท่เนาะอันนี้น้องเกดคิดให้นะ แต่ผมก็มีเหตุผลของผมนะเว้ย ผมอยากให้เขาอ่ะสื่อเพลงรักที่แม่งโคตรรักเลยรักมากอ่ะ แต่เนื้อของเขามันก็แบบดีแหละ มันสัมผัสกันอ่ะ แต่มันสื่อผมไม่ได้ มันแบบมันมันรักไม่พอ ผมเลยอยากทำเนื้อใหม่ อะไรอย่างนั้นอ่ะ แต่วิธีผมแม่งแย่อะนี่คือผมแม่งแย่ไปหน่อยวะก็คือจริงๆผมขอให้คุณครูฟ้ามาช่วยผมปรับก็ได้ แล้วก็มาช่วยเกลากันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย งานก็น่าจะออกมาตรงใจทั้งสองฝ่าย ก็ถือโอกาสขอโทษคุณครูฟ้า liz แล้วก็โพด้วยนะที่ดื้อเราเป็นคนแบบนี้แหละแต่เราไม่ได้มีเจตนาร้ายนะเราไม่ได้อยากจะไปบวกกับใครนะเราอยากให้ผลงานมันออกมาดีที่สุดไม่ใช่ว่าของเขาไม่ดีแต่เรามีความดื้อๆของเราอ่ะเรายังมีความรู้สึกของเราที่แบบอยากสื่อมันออกไปอ่ะอย่างน้อยมันก็คือผลงานของเราเหมือนกันไงแต่ตอนนี้มันคือผลงานของทุกคนเว้ยดังนั้นบทเรียนในวันนี้นะครับโลกไม่ได้หมุนรอบเธอเว้ยอย่าเอาแต่ใจตัวเองขนาดไม่สนใจคนรอบข้างนะครับบอกเขาดีๆหาทางปรับเข้าหากันไม่ใช่ต่างฝ่ายต่างคิดนู่นนี่แต่สุดท้ายก็จบด้วยดีครับเพลงออกมาเพราะมากนะครับฟังบนโคตรบ่อยแล้วเพลงนี้ไม่ว่าสไตล์อนิเมะเพราะอยากสื่อวิดีโอให้แบบทุกคนดูได้ไม่จำเป็นต้องเป็นสายอนิเมะแล้วก็ inspiration ก็คือลอกเข้ามานะนะจากคลิปของคนนี้ด้วยนะ cover เพลงนี้ ซึ่งมันน่ารักดีนะครับแล้วเนื้อหาของเพลงนี้มันก็คือไปทะเลเว้ยชวนกันไปทะเลแล้วก็ไปบอกรัก เลยทำ เอ็ม วี ที่คนไปทะเลแล้วก็จับมือบอกรักจบด้วยเสียงคลื่นครับโคตรน่ารักยังไงก็ฝากไปฟังกันด้วยนะครับผมขึ้น playlist ไว้ให้ ปั่นให้ถึงล้านวิวไม่พูดไปดีกว่าไม่แน่ใจว่าเธอจะคิดยังไงไม่พูดไปดีกว่า
ว่าเธอจะคิดยังไงไม่พูดไปดีกว่าคนจะทำตัวแบบไหนได้แต่แงนมองดูฟ้าท่ามกลาง nationally เรียงราวมาเป็นทวงทำนองที่มากันพูดไปได้ว Baby I love you I love you I love you ฉันรักแค่เธอ only one only one แค่อยากให้เธอรับรู้ You always on my mind มีเธอแนบเคียงกายเพียงเท่านี้ไม่ขออะไรอีกแล้วก็ได้ หันกลับมาได้ไหมช่วยมองมาที่ตัวฉันคนนี้สักทีได้เปล่าช่วยอยู่ข้างฉันตลอดไปไม่มีทางปล่อยมือทิ้งเธอไป
ฟังให้ดีว่าฉันชอบเธอนะ
หลงรักเธอไปทั้งหมดใจดวงนี้ให้เพียงเธอ
พรุ่งนี้ก็คงไม่เป็นไร
ทำได้แค่ยิ้มส่งให้เธอ
ความรักที่ฉันมีให้เธอนั้น
อาจไม่เป็นดังใจแต่ว่าก็สวยงาม เพราะว่าฉันรักเธอ รักนะ